ข้อความในพุทธวงต่อจากครั้งที่แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์นทรงเป็นผู้ควรแก่การเคารพนบนอบ,นอบทุกอย่างพระธรรมสังคีติกาจารย์ก็เลยกล่าวคำนอบนอบ้นอมกราบไหว้บูชาพระพุทธเจ้าว่าพระองค์นี้ควรแก่การกราบไหว้ควรแก่การชมควรแก่การสรรเสริญควรแก่การนบควรแก่การน้อมควรแก่การบูชา ข้าแต่พระมหาวีระชนเหล่าใดเหล่าหนึง่งเป็นผู้ควรแก่การไหว้ในโลกชนเหล่าใดควรซึ่งการไหว้พระองค์เป็นผู้ประเสริฐสูงสุดกว่าชนเหล่านั้นทั้งหมดเพราะว่าชนผู้เสมอเหมือนกับพระองค์ไม่มีเลยอธิบายว่าอภิวาทนังพระองค์นี้เป็นผู้ที่ผู้อื่นควรแก่การกราบไหว้อย่างเดียวผู้ใดที่จะกราบจะกราบด้วย องสามจะกราบด้วยองห้าจะกราบด้วยองแปดก็ตามพระพุทธเจ้าสมควรกับการกราบที่สุดเนี่ยนะหรือว่าการชมเชยถ้าหากว่าจะมีการกล่าวชมผู้ใดผู้หนึ่งรับหลังไม่ได้กล่าวต่อหน้าพระพุทธเจ้าเชื่อว่าเป็นบุคคลที่ควรชื่นชมรับหลังที่สุดเป็นผู้ที่บุคคลจะกล่าวว่าจีกรรมอันประกอบไปด้วยเมตารับหลังนั้นพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลที่ควรกล่าวถึงที่สุดเนี่ยนะด้วยเมตตาหรือ บุคคลที่ควรแก่วันธนาวันธนาก็คือการกราบการไหว้นั่นแหละก็คือนอบน้อมถ้าจะวันธนาผู้ใดเนี่ยนะผู้ที่ควรแก่วันธนาที่สุดพระพุทธเจ้าควรแก่การวันธนาที่สุดประสังสนังก็คือการสรรเสริญยกย่องต่อหน้าถ้าจะกล่าวชื่นชมผู้ใดผู้หนึ่งต่อหน้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ควรชื่นชมควรแก่การสรรเสริญต่อหน้าที่สุดนมัสสนังเนี่ยนะ บุคคลที่ควรแก่การทำอัญชลีหรือนอบน้อมด้วยใจพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ควรแก่การทำอัญชลียกมือประนมหรือว่าน้อมลํำลึกนอบน้อมด้วยใจนี่นะพระองค์เป็นผู้สมควรที่สุดบทว่าปูชนังก็คือการบูชาด้วยพวงมาลัยของหอมเครื่องรูปไร้ประเทศคมไฟเป็นต้นพระพุทธเจ้าชื่อว่าเป็นปูชนังก็คือปูชนียานังนั่นแหละเป็นบุคคลที่ควรกราบควรไหว้ถ้าจะมีเครื่องบรรณาการเครื่องสาการะ แต่งเครื่องสักการะไม่ว่าจะเป็นของเล็กของน้อยจนถึงขนาดของใหญ่ขนาดไหนพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลที่ควรแก่การบูชาด้วยมาลัยของหอมเครื่องรูปไลเป็นต้นเหล่านั้นทั้งหมดสับพังความว่าพราะองค์นี้สมควรคือทรงเหมาะสมแก่สักการะวิเศษดังกล่าวมาแล้วทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการกราบการไหว้การชื่นชมรับหลังการ นอบน้อมการสรรเสริญต่อหน้าการทำอัญเชลีการนอบน้อมด้วยใจหรือจะบูชาด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายสรุปว่าจะบูชาด้วยอมิตรบูชาปฏิบัติบูบชาหรือบูชาด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเช่นใดพระพุทธเจ้าสมควรที่สุดบทว่าเยเกจิโลเกวันทนยาของว่าชนเหล่าใดเหล่านึ่งคือคนทั่วไปที่ควรกราบควรไหว้ควรซึ่งการไหว้ในโลก สัพเพเศโธข้าแต่พระมหาวีระพระองค์เป็นผู้ประเสริฐที่สุดสูงสุดกว่าชนเหล่านั้นทั้งหมดชนเช่นไรที่เสมอเหมือนกับพระองค์ไม่มีในโลกถ้าหากว่าจะไหว้ผู้ใดผู้หนึ่งก็ไหว้เพราะเขาเป็นผู้มีคุณธรรมเป็นผู้ที่เจริญเจริญด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิเป็นต้นเนี่ยนะเจริญด้วยคุณงามความดีสมบูรณ์ด้วยข้อวัดปฏิบัติพระพุทธเจ้าสูงสุดกว่าชนเหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยนะชื่นชมกว่า ผู้ที่ประพฤติคุณงามความดีบุญกุศลทุกอย่างพระองค์เนี่ยดีที่สุดในหมู่ชนทั้งหลายข้อความในบาลีหน้า9กล่าวถึงว่าท่านภาษาริบุตรผู้มีปัญญามากฉลาดในสมาธิและฌานภาษาริบุตที่ยืนอยู่ที่ภูเขาคิชกูตก็เห็นพระผู้นำโลกคือภาษาริบุตรนั้นไม่ได้ตามเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมกันตอนที่พระองค์เสด็จจากเมืองราชครึกไปสู่เมืองกบิลพัทภาษาริบุตรไม่ได้ตามเสด็จไปด้วยภาษาริบุตรอยู่กับพระพิสุประมาณห0 0รอรูปที่เมืองราชครกอจำวัดอยู่ที่ภูเขาคิชกูดภาษาริบุตรตอนที่ท่านอยู่ที่ภูเขาคิชกูดเห็นพระนราสภะมองเห็นโดดเด่นเหมือนต้นพญาสาพรพฤกษ์ที่ออกดอกบานสะพรั่งมองเห็นเหมือนเห็นดวงจันทร์ในท้องฟ้า ในยามวันเพ็ญเนี่ยนะเหมือนกับมองเห็นดวงอาทิตย์ในเวลาเที่ยงวันเห็นพระพุทธเจ้าชัดเจนขนาดนั้นเห็นพระผู้นําโลกเรืองรองไปด้วยพระสมีวาหนึ่งเหมือนต้นประทีปที่ลุกโพลงอยู่เหมือนดวงอาทิตย์ส่องแสงอ่อนๆที่อุทัยขึ้นภาษาริบุตรพอเห็นอย่างนั้นแล้วก็เรียกประชุมพระพิสุป,ประมาณ500รูปผู้เสร็จกิจแล้วผู้คงที่เป็นพระขีณนาศพไร้มนทินทันทีแล้วก็กล่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงปาฏิหาริย์ชื่อว่าโลกะระสาธนะแปลว่าทําโลกให้เลื่อมใสแม้พวกเราก็จะไปถวายบังคมพระชินเจ้าณนะที่นั้นมาเถิดเราทั้งหมดจกไปทูลถามพระชินเจ้าเราพบพระผู้นําโลกแล้วจักบันเทาความสงสัยพระพิสูจเหล่านั้น เป็นผู้มีปัญญารักษาตนสํารวมอินทรีย์เนี่ยนะรับคำภาษาสาริบุตร่าสาธุแล้วก็ถือบารจีวรเรีบเข้าไปหาพระเถระพระสารีบุตรผู้มีปัญญามากกับพระภิกษุขีนาศพทั้งหลายผู้ไร้มนทินผู้ฝึกแล้วเพราะการฝึกที่สูงสุดเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยฤทธ ภาษาริบุตรเจ้าคณะใหญ่อันพิสูจ์เหล่านั้นแวดล้อมแล้วลีลาง,งดงามเข้าไปเฝ้าด้วยฤทธ์ณท้องนภากาศเหมือนเทวดาพระพิสูจ์เหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยนะมีมารยาทงามไม่ไอไม่จามมีความเคารพมีความยำเกรงเข้าไปเฝ้าพระสัมพุทธเจ้าครั้นเฝ้าแล้วก็ดูพระสยามภูผู้นำโลกเหมือนดูดวงอาทิตย์อุทัยในนภากาศเหมือนชมดวงจันทร์ในท้องฟ้า เห็นพระผู้นำโลกเหมือนต้นประทีปที่ลุกโพลงคือมองเห็นรุ่งเรืองเหมือนกับไฟที่ทส่องประกายออกมาเหมือนเห็นสายฟ้าเลบในท้องฟ้าเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนดวงอาทิตย์ในเวลาเที่ยงวันพระพิสุทั้งหมดห้าร้อยรูปเห็นพระผู้นำโลกผ่องใสเหมือนห้วงน้ำผ่องแผ้วเหมือนดอกประทุมที่บานงามต่างก็ยินดีร่าเริงบันเทิงใจ พากันประคองอัญเฉลีหมอบนมัสการณ์ณพระลักษณะจักของพระศาสดาก็แปลว่ากราบเท้เท,ท้าของพระพุทธเจ้าผู้มีพระพุทธบาทเหมือนกับลักษณะแห่งจักก็เหมือนกับกงจักนั่นเองในอัตถกถาอธิบายว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงยมกะปาฏิหาริย์ในรมิรัตนจงกรมพระองค์เสด็จจงกรมอยู่บนที่รัตนะจงกรมที่สําเร็จด้วยรัตนะอยู่นั้นเนี่ยนะแสดงยมกะปาฏิหาริย์ด้วยลวดลายวิจิตพร้อมกับการแสดงธรรมเป็นต้นภาษารีบุตรพร้อมด้วยภิกษุบริวารประมาณ500รูปที่อยู่ณนะภูเขาคิจกูดกรุงราชครึกเนี่ยนะกายโคนะหกสิโยน์ก็มองเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนมองเห็นดวงอาทิตย์ในยามเที่ยงวัน ครั้งนั้นพระเถระก็ตรวจดูพระผู้มีพระภาคเจ้าเห็นพระองค์เนี่ยเสด็จจงกรมอยู่ณรัตนจงกรมณอากาศกรุงกบิลพัทเหตุน,นั้นพระสังคีติกาจารย์จึงกล่าวว่าท่านพภาษาริบุตรผู้มีปัญญามากฉลาดในสมาธิฉลาดในฌานท่านอยู่ที่ภูเขาคิชกูดก็เห็นพระผู้เป็นนายกของโลกอธิบายว่าภาสาริบุทผู้มีปัญญามากก็คือมหาปัญญาเนี่ยนะ เชื่อว่าท่านมีปัญญามากเพราะประกอบด้วยปัญญา16อย่างเช่นปัญญาไวปัญญาเร็วปัญญากว้างขวางเหมือนแผ่นดินเป็นต้นนั่นเองอันเชื่อว่าผู้มีปัญญามากท่านเป็นผู้ฉลาดในสมาธิฉลาดในฌานเนี่ยนะคำว่าฉลาดในสมาธิคือภาษารีบุตรนี้ฉลาดในการบรรจงตั้งคือฉลาดในการวางจิตให้จิตเป็นไปอย่างสม่ำเสมอในอารมณ์ทั้งหลายอย่างเช่นภาษารีบุตรนั้นฉลาด ในการวางจิตโดยการเจริญเมตตาให้เมตตาของท่านนั้นหลั่งไหลไปอย่างปกติและสม่ำเสมอหรือจะเจริญอสุภะสมาธิที่เป็นอสุภะของท่านก็หลั่งไหลไปอย่างสม่ำเสมอหรือถ้าท่านจะเจริญกสินทั้งหลายชานจิตทั้งหลายของท่านก็เป็นไปอย่างสม่ำเสมอเพราะท่านสามารถวางจิตไว้ในอารมณ์อย่างสม่ำเสมอผู้ที่สามารถวางจิตไว้ในอารมณ์อย่างสม่ำเสมอเรียกว่าผู้มีสมาธิ พันสมาธินั้นลักษณะมีอยู่3ประการด้วยกันสมาธิชนิดมีวิตกวิจารณ์ก็คือสมาธิระดับคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิและสมาธิระดับปฐมฌานนั้งหลายสมาธิเหล่านี้เป็นสมาธิที่มีวิตกมีทั้งวิจารณ์ส่วนทุติยฌานในปัญจกะในเป็นสมาธิชนิดไม่มีวิตกมีเพียงแต่วิจารณ์ถ้าฌานสูงขึ้นไปกว่านั้นเป็นสมาธิที่ไม่มีวิตกเป็นสมาธิที่ ไม่มีวิจารเนี่ยนะภาษาริบุตรสามารถเข้าสมาธิได้ทุกประเภทและทุกชนิดเนี่ยนะในวิสัยของภาษาวกทั้งหลายเว้นแต่พุทธวิสัยเท่านั้นเองเพราะท่านเป็นผู้ที่ฉลาดในสมาธิแล้วก็เป็นผู้ฉลาดในฌานนะนะฉลาดในระดับปฐมฌานทุติยฌา,านจตุทฌานหรือฌานที่เกิดจากการเจริญเมตตาเป็นต้นท่านก็ฉลาดทั้งหมดเนี่ยนะ พันฉลาดเจริญเมตตาฌานที่มาจากกสินมาจากอสุภะมาจากอานาปานสติหรือจากพรหมวิหารทั้งหลายทุติยฌานที่เกิดจากกสินเกิดจากอานาปานสติหรือเกิดจากเจริญเมตตาเจริญพรหมวิหารเป็นต้นก็ได้เนี่ยนะท่านสาม,มารถที่จะเข้าฌานโดยนิยต่างๆโดยแง่มุมต่างๆได้อย่างไม่ขัดข้องเพราะท่านเป็นผู้ฉลาดในสมาธิ โดยปกติคําว่าฌานเนี่ยมีอยู่สองอย่างเนี่ยนะที่ภาษาริบุตรเป็นผู้ฉลาดในฌานเนี่ยนะฌานสองอย่างที่ภาษาริบุตรฉลาดมีอะไรบ้างก็คือฉลาดในลักขนูปนิชฌานกับอารัมมณ,ณูปนิชฌานลักคนูปนิสฌานก็คือวิปัสสนาทั้งหลายวิปัสสนาทั้งหลายเรียกว่าลัขนูปนิชฌานฌานนี่แปลว่าเพ่งอุปนิสก็อุปนิเนี่ยนะอุปนิก็คือเข้าไปเพ่งนั่นแหละเราเข้าไปเพ่งอะไรเข้าไปเพ่ง ลักษณะเข้าไปเพ่งอนิจจลักษณะเข้าไปเพ่งทุกขลักษณะเข้าไปเพ่งอนัตตลักษณะการที่สามารถเข้าไปเพ่งอนิจจลักษณะทุกขลักษณะอนัตตลักษณะด้วยวิปัสนาทั้งหลายนี้เรียกว่าลักขณูปนิชฌานกร่วว่าเข้าไปเพ่งสามัญยลักษณะของสังขารธรรมทั้งหลายเข้าไปเห็นลักษณะที่ไม่เที่ยงของสังขารทั้งหลายเข้าไปเห็นลักษณะที่เป็นทุกขของสังขารทั้งหลายเข้าไปเห็น ลักษณะที่เป็นอนัตตาของธรรมทั้งหลายอันเห็นว่าอน,นิจจังเพราะสิ้นไปเป็นทุกข์เพราะหน้ากลัวเป็นอนัตตาเพราะไม่มีสาระปัญญาที่เข้าไปเพ่งลักษณะเหล่านั้นเรียกว่าลักคนูปนิชฌานทีนี้ถามว่าเมื่อเพ่งอน,นิจจาลักษณะทุกขลักษณะและอนัตตลักษณะแล้วเผาะอะไรได้บ้างเพราะชานี้แปลว่าเผาก็ได้ชาปนากิจก็ดีนะไปทําชาปนากิจก็แปลว่าไปเผาแต่เพราะหน่อยก็เรียกบาลีไปซะ เจียงก็ชาปนากิจก็คือทำกิจคือการเผาถามว่าเมื่อเพ่งลักษณะอนิจจลักษณะทุขลักษณะอนัตตลักษณะเผาอะไรบอกว่าเผาวิปปาราทั้งหลายอันนะั้นถ้าเพ่งอนิจจาลักษณะเห็นอนิจจะลักษณะก็เผาวิปปาาตคือ,อนิจจาวิปปาราตไม่ว่าจะสัญญาวิปปาราตจิตตวิปปาราตหรือทิฏฐิวิปปาราตก็ทำด้วยอนุภาพของอนิจจานุปัสนาจะเผานิจจาวิปปาราตทั้งหมด ด้วยอนุภาพของทุกขานุปัสนาจะเผาจะเผาอะไรจะเผาสุขวิปลาสด้วยอนุภาพของอนัตตานุปัสนาจะเผาอัตตวิปลาสเนี่ยนะอตตวิปลาสเพราะฉะนั้นอนิจจานุปัสนาเพ่งอนิจจาลักษณะทุกขานุปัสนาเพ่งทุกขลักษณะอนัตตานุปัสนาเพ่งอนัตตลักษณะเมื่อเพ่งอนิจจาลักษณะก็เผานิจสัญญา ถ้าเพ่งทุกขลักษณะก็เผาสุขสัญญาถ้าเพ่งอนัตตลักษณะก็เผาอัตสัญญาทั้งหลายเนี่ยนะมันเรียกว่าลัคนูปนิชฌานมันพระสารีบุตรชํานาญในลัคนูปนิชฌานท่านสะความที่ท่านเป็นผู้ชํานาในลัคนูปนิชฌานท่านพิจารณารูปก,ก็เข้าพระ,ะสมาบัต Re, ิได้พิจารณาเวทนาก็เข้าพระสมาบัต Re, ิได้พิจารณาสัญญาสังขารหรือวิญญาณก็เข้าพระสมาบัติได้พะอรหันทั้งหลาย ถ้าเจริญวิปัสนาอย่างเดียวแล้วเข้าสมาบัติอันนั้นเรียกว่าเป็นพระสมาบัติถ้าเจริญนิมิตทั้งหลายที่เป็นนิมิตของฌานทั่วๆไปถ้าเจริญนิมิตแห่งฌานทั้งหลายทั่วไปก็จะเข้าเรียกว่ารูปฌานสมาบัติหรืออรูปฌานสมาบัติเพราะว่านิมิตแห่งรูปฌานสมาบัติและอรูปฌานสมาบัติ แต่ถ้าสมถะเคียงคู่กันไปเจริญสมถะเท่าใดพิจารณาด้วยวิปัสนาเท่านั้นเช่นว่าเข้าปฐมฌานเท่าใดออกจากปฐมฌานเสร็จเจริญอนุปสัสนาเจ็เสร็จแล้วก็เข้าทุติยฌานออกจากทุติยฌานเสร็จก็เจริญอนุปัสนาเจ็ดออกจากอนุปัสนาแล้วเข้าตาติยฌานออกจากตาติยฌานเจริญอนุปัสนาเจ็เป็นต้นไล่ไปจนถึงอากินจัญญายตนะสมาบัติเป็นต้นเนี่ยนะนี้แสดงว่าท่านต้องการจะเข้านิโรธสมาบัติ เราวาสมถะวิปัสนาต้องเคียงคู่กันไปต้องมีปัญญาพละมีสมาธิพละจึงจะเข้านิโรธสมาบัติได้นะสำหรับพระอนาคามีหรือพระอาหารหันต์ผู้ได้อรูปฌานด้วยคนภาษาริบุตรนั้นเป็นผู้ฉลาดในลักคนูปนิชานและอารัมมณูปนิชานเพราะอารัมมณูปนิชานก็คือการเจริญกสิณทั้งหลายเช่นปัทวีกสิณเตโชกสิณวายโยกสิณเข้าไปเพ่งอารมณ์แล้วก็เผานิวร์ทั้งหลาย ถ้าปฐมฌา,านก็เผานิวรณ์เนี่ยนะเผากามชันทะพยาบาทีนมิทาอุทจักกุกุจะและวิจิกิจฉาออกไปได้ทุติยชาญเผาว,วิตกวิจารตติยชาญเผาปีติจจตุธชฌาญเผาสุขเหมกกือนนเะค่อยๆเผาระดับล่างๆขึ้นระดับสูงๆขึ้นไปเรื่อยๆภาษารีบทเป็นผู้ฉลาดในสมาธิทุกชนิดฉลาดในฌานทุกประเภทในวิสัยของสาวกทั้งหลายเนี่ยนะ ตอนนั้นพระสารีบุตรอยู่ที่ไหนเขาคิดฉกูดอธิบายว่าท่านพระสารีบุตรตรวจดูพระทศพลพระสัมมาสามัมพุทธเจ้าผู้ประกอบด้วยกําลังสิบประการผู้เป็นเหมือนต้นพญาสาพรพฤกษ์ก็เหมือนมองเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่สมบูรณ์ไปด้วยอะไรบ้างสมบูรณ์ไปด้วยรากลำต้นกิ่งดอกและผลพระพุทธเจ้านั้นถามว่าพระองค์มีอะไรเป็นราก พระองค์มีศีลเป็นรากรากคือศีลของพระองค์มั่นคงยิ่งนะักมีสมาธิเป็นลำต้นลำต้นของพระองค์นี่ก็คือสมาธิพระองค์มีปัญญาเป็นกิ่งก้านสาขาแผ่กระจายขยายออกไปแล้วก็มีอภินญาเป็นดอกมีวิมุตเป็นผลเนี่ยนะสามัญญผลเป็นต้นเนี่ยนะสามัญญผลก็คือโสดาปฏิผลสกทา,าคามีผลอนาคามีผลและอรหัตผลทั้งหลายเนั้นลำต้นของพระพุทธเจ้านั้นเป็นลำต้น สมาธิมีศีลเป็นรากมีปัญญาเป็นกิ่งก้านสาขาขยายออกไปมีอภิญญาเป็นดอกบานสะพรั่งมีวิมุตเป็นผลเหมือนพระยาสาระมีลำต้นกลมกลึงมีกิ่งประดับด้วยตาตูมผลใบอ่อ,อนและหน่อที่อวบขึ้นดกมีดอกบานสะพรั่งทั่วต้นเนี่ยนะไปวัดบางแห่งเนี่ยนะเขามีต้นสาระโดยเฉพาะสาระสายพันลังกาเนี่ยมันจะมีออกดอกออกช่องงดงามเนี่ยนะ งดงามทั้งต้นจริงๆนะอย่างที่กล่าวไปนี่แหละไปเห็นหลายๆแห่งนะสารพันลังกาจะมีอย่างนั้นบทว่าจันดังว่าคัคเนยถาความว่าภาษาริบุตรตรวจดูพระมุนีผู้มีโมนยธรรมทางกายวาจาและใจพระองค์ผู้ประเสริฐเหมือนดวงจันทรผู้ทําการกําจัดความมืดคือกิเลสคือความเศร้ามองทุกชนิตแล้วก็กิเลสเนี่ยสมมติตาแดงตาอักเสบเนี่ยทำให มองอะไรไม่ค่อยเห็นชัดฉันใดผู้ที่ใจประกอบด้วยความเศร้าหมองก็ฉันนั้นเนี่ยนะก็เหมือนกับคนที่ถูกความมืดครอบงำกลุ่มรุมพระองค์ผู้ทําความเย้มแก่ดงโกมุดคือเวนยชนถ้าหากว่ามองพุทธเวนทั้งหลายผู้ที่พอจะบรรลุธรรมทั้งหลายก็เหมือนดอกบัวเหมือนดอกบัวพระพุทธเจ้าก็เหมือนกับดวงอาทิตย์ที่ทําให้ดอกบัวเหล่านั้นบานได้ หรือพระองค์นี่เป็นเหมือนดวงจันทร์เต็มดวงในฤดูสาธรารการอันห้อมล้อมไปด้วยหมู่ดาวหลุดพ้นจากอุปสรรคเป็นดวงจันทร์ที่ปราศจากเมฆปราศจากหมอกปราศจากหิมะควันละองและราหูเป็นต้นที่มาเบียดมาบังที่จะให้ไม่เห็นดวงจันทร์ฉันใดพระพุทธเจ้านี่ปรากฏณนะท้องฟ้า ให้ภาษารีบุตรเห็นเหมือนกับชมจันทร์ฉนั้นเนี่ยนะเหมือนพระจันทร์วันเพ็นแล้วเราชมจันทรฉันใดภาษารีบุตรยืนอยู่ที่ภูเขาคิชกูดห่างจากเมืองกบิลพัทหกสิบโยช์มองเห็นพระพุทธเจ้าฉันนั้นเหมือนดวงจันทร์ในวันเพ็นมัชชันหิเกวะสุริยังความว่ารุ่งโรดอยู่ดุดดวงอาทิตย์ที่สองแสงเป็นช่อเป็นชั้นด้วยสริเวลาเที่ยงวันเคยเห็นดวงอาทิตย์เที่ยงวันมี มีทรงกรดแล้วก็มีรัศมีออกมาพุ่งเป็นช่อเป็นช่อฉันใดพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ฉันนั้นต่างกันตรงนี้ว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันออกแหมแผดแสงมีเรียกอะไรพระพาทิศทรงกรดแสงจ้าเนี่ยนะถ้าดูนานๆแล้วตาบอดนานแค่ไหนไม่กึงไม่ถึงสามนาทีก็เรียบร้อยแล้วละ่ะแต่พระพุทธเจ้าถึงจะชมเป็นวันเป็นคืนเป็นเดือนเป็นปีก็ ยังดวงตาของผู้นั้นให้เอบอ,อิ่มโดยส่วนเดียวของอกันเขาบอกว่าไอ้อันนี้สองของการมองพระพุทธเจ้ามองด้วยศรัทธ,ธาอนะะันอันนี้เป็นเหตุให้ดวงตาเนี่ยใสนะเป็นเหตุให้ดวงตาใสาบุญที่มองพระพุทธเจ้าด้วยใจที่เรื่มเรื่มใสใจที่ศรัทธามองด้วยสายตาอันเป็นที่ที่รักเป็นที่เจริญใจเห็นพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลเอกเป็นบุคคลผู้สูงสุดอันนี้สองอันนั้นเนี่ยท่านบอกว่า ทำให้ผู้นั้นเกิดมาดวงตาที่ผ่องใสดวงตาที่ไม่ขุนไม่มัวตาไม่เละตาไม่เขไม่เอียงเป็นต้นก็เป็นคนที่มีสุขภาพตาชั้นเยี่ยมด้วยด้วยเกิดจากสมนานันจะทัศสนังการพบเห็นพระมหาสมณะคือพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นใครไปดูพระพุทธรูปก็อย่าไปดูติก็แล้วกันพระพุทธรูปก็ยังตําหนี่แล้วก็ไม่ต้องกล่าวั้งอย่างอื่นแล้วว่างั้น ยังก็พยายามให้มองด้วยมองแล้วก็ระลึกถึงพระพุทธคุณอย่าไปมองติดที่สีเหมือนกันพระพุทธเจ้านั้นพระองค์รุ่งเรืองฉลันตังก็คือรุ่งเรืองอธิบายว่าพระองค์รุ่งเรืองอย่างไรพระวรสรีระสรีระอันประเสริฐของพระสัมมาสาัมพุทธเจ้าประดับพร้อมด้วยมหาปริศลักษณะ32ประการอันอาศตินุพยัญชนะคือรายละเอียดเล็กน้อยทั่วไปในสรีระอีก80อย่าง มีพระพักเป็นเหมือนทองงามเนี่ยนะบอกผิวพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไรก็คือเหมือนกับทองเนี่ยนะทองชมพูนุชปราศจากราคีฉันใดผิวพัธุ์ของพระพุทธเจ้าก็ฉะนั้นมีสิริด,ดังพระจันทร์เต็มดวงในฤดูศาสตร์พระพุทธเจ้าเนี่ยหน้าคือว่าหน้าเอิบอิ่มอ่ะน,นะหน้าหน้าของผู้ที่เขามีความสุขอ่ะน,นะไม่ใช่หน้าของคนเดือดร้อนหน้าคนลำบากกายลำบากใจไม่ใช่เพราะพระองค์พ้นจากความลำบากทางร่างกายและ จิตใจโดยประการทั้งปวงท่านถ้าสมมติว่าพระองค์เมื่อนิดเดียวก็เข้าฌานก็ร่างกายก็สบายแล,ลว้วล่ะเพาะงั้นทัานร่างกายและจิตใจของพระองค์นี่อยู่ด้วยความสุขจริงๆทัานร่างกายของพระองค์จึงรุ่งเรืองอยู่ด้วยพระพุทธสิริอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นสรีระที่บุญกรรมที่พระองค์สร้างมาตลอดสี่อสงไขยแสนกลับมาตกแต่งให้งดงามยิ่งนักเนี่ยในส่วนกรรมมชรลปจิตตชรูปก็มีมหา มาไรมหาสมาบัติยานต่างๆของพระองค์เนี่ยนะเป็นปัจจัยแล้วก็อาหารชราพระองค์ก็เสวยอาหารมนุษย์ด้วยอาหารทิพด้วยนั้นอิรยาบถพระองค์ก็สป,ปายะแล้วพระองค์เกิดอยู่ในสมัยที่อากาศสป,ปายะเนี่ยนะอากาศสป,ปายะนั้นถือว่าเป็นแผ่นดินที่สงบร่มรื่นนะไม่มีมลพิษไม่มีมลภาวะอะไรนั้นพระองค์จึงงดงามมากนะแม้ถ้าเกิดเร็ววันนี้หน่อยก็ทันนั่นแหละ จริงตอนนั้นก็เกิดอยู่แต่มันเกิดเป็นอะไรกันนั้นเลยรแบนันบอกว่ามองเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะเหมือนอะไรทีปะรุกขังวะดุดต้นประทีปที่เขายกประทีปเอาไว้ถ้าเป็นโบราณเลยนะก็คือพูดแบบของเราก็คืออโคมไฟที่เขาตั้งไว้ตามที่ต่างๆนะคือมองเห็นพระพุทธเจ้าเด่นชัดเหมือนกับมองโคมไฟที่กําลังสว่างนั่นเองตุณสุริยังวะอุคตังได้แก่ดุจด,ดวงอาทิตย์อุทัยใหม่ๆ ใครที่เคยดูดวงอาทิตย์ขึ้นยามเช้าๆเนี่ยไปดูดวงอาทิตย์ขึ้นที่โกดแก้วนะเห็นชัดางั้นงามมากดวงอาทิตย์อ่อนๆเพราะเหตุที่อุทัยขึ้นดวงอาทิตย์นั้นส่องสว่างพอดีไม่ต้องไปลดแสงเพิ่มแสงให้งอแล้วดวงอาทิตย์เนี่ยมีแสงสว่างคงทนคงตัวไม่เหมือนกับดวงจันทร์นะดวงจันทร์มันจะมีข้างขึ้นข้างแรมแต่ดวงอาทิตย์สว่างคงตัวถ้าดวงอาทิตย์ที่ปราศจากเมฆหมอกขึ้นยามเชา้าเนี่ยนะจะงามมากเลยแหละ ภาษาราบุตรมองเห็นพระพุทธเจ้าฉั้นนั้นทีรังปัสติโลกนายกังเห็นพระผู้นำโลกนายกก็คือพระผู้นำโลกและก็ทีรังก็ผู้เป็นปราชเนี่ยนะผู้เป็นปราชของโลกพระผู้นำโลกพระผู้เป็นปราชของโลกเนี่ยนะผู้นำโลกก็นำโลกออกจากวัตทุกข์ทั้งหลายนำออกจากสังสารทุก์นำออกจากความทุกขทีนี้พระองค์เป็นปราชของโลกก็คือช่วยช่วยบอกโลก ช่วยแนะนําให้ชาวโลกรู้จักดีรู้จักชั่วรู้จักเหตุแห่งความเจริญรู้จักเหตุแห่งความเสื่อมฉะนั้นพระองค์จึงเป็นปราดผู้ชี้แจงแสดงให้โลกรู้จักความดีความชั่วรู้จักอะไรควรเจริญอะไรควรละเนี่ยะ